อ่ะ อ้าวก็บอกให้นั่งรอนอนรอทำไมอ่ะ <laughs> อ้าวนั่งนั่งลงนั่งลงคนเก่งอืมเก่งที่สุดเย้ยเนี่ยเก่งที่สุดเย้ยขอมือด้วย เก้าครับเก้า เก้าพี่ตาขอมือหน่อยเร็ว เร็วเก้ามองพี่สิ เออ ขอมือหน่อยสองข้างนะโอ้ยเก่งที่สุดเย้ย อืม ขอมือหน่อยว้าย <laughs> นอนให้ก็ได้ <laughs> อ้าวไป น้อยหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยเอากระปุกใหม่ให้ หนึ่ง สอง อ้าวใครไปกันแน่วะ หนึ่งสอง อืม หนึ่งสอง เก้า รวย เก้าผอมเกงกลางเงี้ย นะเมื่อไหร่จะอ้วนก็ไม่รู้นะ <laughs> นั่นแน่ <laughs> อ้าวไม่ยอมมากินพี่รวยแย่งเลยสมน้ำหน้า ตาไม่รู้จะส่งให้ก้าวกินยังไง อ่ะอ่ะอ่ะไม่ทันรวยแล้ว ก้าวออกมานี่มา ก้าวมาใกล้ๆพี่แล้ว ก้าว รวยเอามานี่มา อ่ะ ก้าวอ่ะ รวยของหนูอยู่นี่ลูก อ่ะรวย ทางนี้ทางนี้
ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับมาติดตามช่วงนี้คลิปเป็นข่าว
รวยทางนี้
ไปดูคลิปเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นอุบัติเหตุ
รวย
มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
ตัดหน้ากระบะที่มาทางตรงนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณตาอายุเจ็ดสิบสองแล้ว ถูกชนเขาอย่างจังเลยคุณผู้ชมฮะอยู่ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพ
อ่ะรวย
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยขี่ย้อนสอนมาฮะ
รวยครับ นี่ไงนี่
นี่ขี่ย้อนสอนมาฮะแล้วก็ข้ามถนนเนี่ยตัดหน้า
เออ
รถกระบะที่มาทางตรงนะครับแล้วก็ถูกชนเขาอย่างจังเนี่ยเห็นไหม
เก่งมาก นี่
กระเด็นมาเนี่ยกระแทกกับไอ้ ถังขยะที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับกระจายเลยนะ นี่นะครับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับ ภายหลังเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคนเจ็บได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายและคิ้วซ้ายแตก
ก้าวไม่ค่อยกินจากมือ
นายนิธิเพชรโคตรอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ แถวแถวบริเวณจุดกลับรถบ้านดอนกลางนะครับ ส่วน รถกระบะนะครับคนขับเนี่ยชื่อนายเอกชัยอายุสี่สิบเอ็ดไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ก็ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับพ่วงข้างย้อนสอนข้ามถนนแล้วก็ตัดหน้ากระบะ
อ่ะ กินไหม กินไหม มันมีแต่เศษเศษ เลยครับ
ทำไมจะนอนอยู่ข้างล่างเลย
เลยครับ
ไม่หลับตา
อุ้ยดูง้าว
อุ้ยเจ้าของมือไม่โดนเลยเว้ย
ก้าวมันชอบกินแล้วก็มีเศษเศษ
บางปะกงฉะเชิงเทรานะครับเต็มแรงแบบนี้บาดเจ็บฮะนี่คนขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตกลงมาบาดเจ็บเลยนะคนที่นั่งอยู่ก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
อ่ะ อ่ะ
อันเนื่องมาจากว่าอย่างนี้ก็คือว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเขาขับตามมาปกติเนี่ย มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเบรกเนี่ยกระทันหันเขาก็เลยเบี่ยงขวาออกมาเบี่ยงขวาปั๊บก็เจอทางตรงเข้าให้ไอ้ที่มีกล้องเนี่ยซัดเข้าไปแบบนี้ นะครับก็ต้องระวังกันนะครับ
ส่วนที่สระบุรีค่ะมีคลิปเหตุการณ์จักรยานโดนจักรยานยนต์ชนเข้าไปซึ่งจักรยานยนต์ที่มาชนเนี่ยย้อนศรมาด้วยนะคะคุณผู้ชมอาการตอนนี้ของคนขี่จักรยานเนี่ยคือบาดเจ็บหนักสาหัสยังน่าเป็นห่วงอยู่เลยค่ะมีคนเขาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดนะจักรยานก็มาผิดทางแล้วก็ล็อกซ้ายมาโดนมอเตอร์ไซค์ย้อนศรชนเข้าไป แล้วหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ลุกขึ้นไปเหมือนจะไปดู เหมือนจะไปจับจับตัวคนเจ็บเหมือนจะเรียกแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะแล้วก็รีบใส่รองเท้าแล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองขี่ หนีออกไปเลย หนีไปเลย
ทิ้งคนเจ็บไปเลย
ทิ้งคนเจ็บเลยแล้วคนเจ็บในสูงอายุนะนะคะแกเป็นคุณลุงนะปั่นจักรยานเจ็ดขวบเจ็ดสิบค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้วเกี่ยงเกี่ยง
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือหน้าร้านข้าวผักหวานแก้ววัดราชนะคะที่สระบุรีตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทนี่ค่ะจังหวะนี้ไปแล้วค่ะ
ทำไงดีอ่ะ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
รถทิ้งไว้กลางถนนในขณะที่รถบรรทุกรถพ่วงรถมา
ก้าวหนีไปไหนอะ นู่น
กว่าปล่อย ปล่อยแกนอนเจ็บอยู่กลางถนนรถคนอื่นวิ่งรถตามก็ขับตามเข้าไป
ใครว่ามานั่งรออยู่นี่
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้มองซ้ายเห็นแล้วมันไม่ยิงแล้วก็ไปแล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเห็นนะ
ใครว่า
ก็ไปนะ ก็ย้อนศรแล้วก็ไปนะไม่ได้ช่วยเหลือเลยทั้งคนก่อเหตุและคนทำค่ะ เหตุการณ์นี้ทางครอบครัวเขาบอกเขาจะไม่ยอมความใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ตำรวจกำลังไล่กล้องวงจรปิดดูอยู่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นใครหนีไปไหน
อืม หย่ำพุง
ให้ออกมารับผิด